วิน เมธวิน เผยสัมผัสหลังคนพูดเยอะ ซุ่มคบใบเฟิร์น เรียกได้ว่าเป็นดารา นักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ดารานักแสดงหนุ่มคนดังที่เรียกได้ว่าโด่งดังและเป็นขวัญใจเหล่าบรรดาสาวๆทั้งประเทศเลยทีเดียวกำลังเป็นประเด็นข่าวที่เมาส์สนั่นวงการบันเทิงที่มีข่าวลือที่ว่าพระเอกรุ่นน้องซุ่มคบนางเอกสาวรุ่นพี่ นั่นก็คือนักแสดงหนุ่มสุดฮอตวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร และนางเอกชื่อดังใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้หนุ่มวินได้ออกมาเปิดใจแล้วว่า เจอข่าวนี้ไปก็งงกับข่าวเฉยๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ตัวจริงพี่เขาน่ารัก ในมุมของผมพี่เขาสวย น่ารักทั้งนอกจอและในจอเลย แถมดูเป็นคน friendly อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นออกมาเปิดใจเคลียร์ข่าวว่า กับน้องวินถ่ายงานพรีเซนเตอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่เคยเจอในชีวิตประจำวัน เจอกันในงาน ทำงานสนุกดีค่ะ ไม่เคยคุยนอกรอบ ไม่มีช่องทางการติดต่อส่วนตัว เรียกได้ว่าแฟนๆคนไหนที่กำลังลุ้นกันอยู่แล้วก็คงได้ยินคำตอบกันชัดเจนแล้วนะจ๊ะ